สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย จี ทู จี หนึ่งหกแปดแปด จี เนาะครับเนาะ มาพี่น้องไอ้มาเล่นเกมอันแม่ยิงคนป่าอีกแล้วนะครับผมนะก็ทุน เก้าพัน นะครับเนาะอ่ะขอจัดสปินแล้วกันนะครับจัดสปิน ห้าพัน ลุยครับผม มา จะแม่นติดใจนะเงียงกระดอกกระเดียบสิว่าเนาะครับเนาะเว้ยก็ดีเด้ข้างหน้าคอยเด้บักใหญ่เนาะ <laughs> ว้าวไปหนึ่งครับผม โอเคได้อยู่ครับผมโอ้ย มา ขอบังใหญ่ๆบังแบบเบิ่มๆเนี่ยข่อยมักอันนี้พี่น้องข่อยมักอันตัวคูณมันคอมโบคูณเทละสองนะครับผมมักตรงนี้นะครับเอ๋เกี่ยวกับผมสวยพี่สวย ข่อยมักตัวคูณมันเพิ่มเทละสองนะครับตัวคอมโบเนาะครับเนาะ ถ้ามันคอมโบต่อเนื่องนี่เว้ยเสลี่ยนะครับว่าเอ๋เกี่ยวกับผม <laughs> โอ้ยไหวมากับอะไรใส่เนาะครับเนาะ โอ้ยขอบังใหญ่ๆเนี่ยบังหน่อยๆมีแต่บังสวยแงกๆตัว บังใหญ่ๆเนี่ย โอ้ยเกลือไปหนึ่งทีนะครับผม <laughs> สงสัยจะชอบความรุนแรงนะครับผมนะเหลือ หกพันเจ็ดร้อย มายำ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 ไปครับผม <laughs> เอาเรียบร้อย <laughs> เข้าโบนัสเบสสี่ร้อยนะครับผมนะกดเทเดียวเข้าเลยนะครับผมนะบวกแล้วเป็นศูนย์นะครับยำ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 ไป <laughs> เอามาแตกมาแตกถ้าแตกคนนี้เลยนะครับ ไว้ เยี่ยม เฮ้ยเพี้ยนเบ็ดสี่ร้อยได้ดิแตกให้มันสมศักดิ์ศรีเนี่ยเพี้ยนโอ้โห โอ้ย เพิ่งจะมาคอมโบนะครับผมนะเออคอมโบต่อเนื่องไป เออสวยงามนะครับผม ไอ้เบ็ดสี่ร้อยแตกให้มันสมศักดิ์ศรีเนี่ยเพี้ยน จักร้อยเท่าก็ได้ไป <laughs> ขอจักร้อยเท่าก็ได้ไปเบ็ดสี่ร้อยเนี่ย โอ้ย ยังเบาเกินมันยังเบาเกินนะครับผมนะหกพันหกอยู่เลยนะครับผมนะเบสสี่ร้อยได้เพี้ยน เรียบร้อยเรียบร้อยมีต่อมาโอ้ยหน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับผมนะห้าพันสี่พี่น้องเบสสี่ร้อย <laughs> โอ้ยอหย่างวะ มาใส่ต่อครับผมยำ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 ไป <laughs> เป็นสูตรเป็นสูตร โอ้ยก็โบนัสเบสสี่ร้อยก็บ่แตก เอาอย่างหน่อยครับก็มีกำไรอยู่นะครับผมนะ ไว้ แต่ว่าเกมอันไม่ยิ่งคนปลานะครับผมนะเอาบางนี่บางใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยบางนี่บางใหญ่วายเออเกี่ยวกับผมหมื่นหกเน้นๆครับผมแตกนอกกันได้นะครับผม <laughs> เอาบางนี่ก็ระดับสู้เออบ่แม่นนุ่นนี่เมกาบ่ได้โอ้ยจำผิดเนาะครับเนาะ <laughs> อ๋อตอนนี้ก็มีกำไรหลายแล้วนะครับผมนะขอโบนัสอีกจักรอบจะไปนะครับ ว้าดขอยยอมใจบางหันนี่แหม่เขาโบนัสเบสสี่ร้อยบ่แตกวันนี้แหม่โอ้ย มันน่าที่แตกกระจุยกระจายนะครับผมนะ นี่แหละนะครับผมนะอาถรรพ์ช่วงสิ้นเดือนมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะ อีหลีครับผม อาถรรพ์นี่หลีนะครับผมนะ ไปกันเรื่อยๆครับผมล่าโบนัสเบ็ดสี่ร้อยอีกสักรอบละกันนะครับผมนะ เพราะบางหันนี่ก็ฟุก กดเดียวเขานะครับฟุกขี่ไก่โปไปแต่ก็บ่แตกนะครับผมนะ จัดสปินก็บ่แตกนะครับผมแปลว่า แปลว่าเกมค่าย พี จี ช่วงนี้จัดสปินไม่ได้นะครับผมนะก็คือเกลือเน้นๆเลยนะครับ ไปแล้วครับผมจากสองหมื่นแปดค่อยไปแล้วนะครับผมปั่นไปปั่นมาเนาะครับเนาะ <laughs> ก็หายไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เอาแล้วไงจังหวะนี้หัวใจเต้นตุ๊บๆนะครับผมนะลงเลยไม่เอ่ย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บบัวหมาจอย ขอให้มีความหวังแล้วก็จากไปนะครับผมนะ <laughs> เอาจังไหนเขากับว่ามีกำไรอยู่นะครับเนาะ เบียดไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมนะเพียมันที่แตกบังสุดท้ายอาจเป็นไปได้นะครับเนาะเรียบร้อยเรียบร้อยหัวใจเต้นตุ๊บอีกแล้วครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย ตุ๊บโอ้ยบ่มาจอย สองรอบแล้วเด้อสองรอบแล้วเด้อทิศเด้อนะครับผมนะ มารอสองรอบแล้วเด้อ เอาตอนนี้ก็จากสองหมื่นกว่านะครับผมนะกดไปกดมาก็หายไปเรื่อยๆนะครับผมนะ <laughs> ไอ้อย่างวะ เอาเล่นไปเล่นมาก็ที่เข่าดากเจ้าของในบัตรเนี่ย เบิดก็เบิดนะครับผมนะเบิดดากก็เบิดดากนะครับ โอ้ยเข้าโบนัสแล้วครับพี่น้องเอ้ยโบนัสรอบที่สองเบียดสี่ร้อยนะครับผมนะมาดูกันนะครับ ว่าวไปหนึ่งครับผม ว่าวไปสอง เฮ้ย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 เกินไปแล้วเพี้ยนเอ้ยเอ็มเขียนครับผมมีต่อบอมีต่อบอมีต่อโอ้ ไม่ขบวนตอนเยี่ยงเลยนะครับผมนะ สวยงามเอาแล้วไง มีต่อบอโอ้โห มันไม่คอมโบต่อเนื่องให้ผมนะครับผมนะ โอเคมาอยู่ครับพี่น้องเอ้ยมาอยู่ครับผม มาช้าแต่มานะมาช้าแต่มานะไหม หรือว่ามาแค่นี้ มาแค่นี้ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยจบที่สี่พันแปดนะครับผมนะเบ็ดสี่ร้อยได้เพียนโอ้ทำไมเป็นเกียร์เช่นนี้พ่อพ่อพ่อเศร้าเศร้านะครับผมนะ ก็โอเคครับผมก็พอมีกำไรอยู่นะครับผมนะก็หนีเลยดีกว่านะครับจากสองหมื่นแปดบ่เอานะครับมันหลายโพดนะครับก็ขึ้นเข้าไปนะครับเนาะ ก็นักปั่นใจบุญนะครับ <laughs> บ่แตกครับผมบ่แตกก็แยกย้ายกันเหมือนเดิมสันตัวเนาะครับเนาะ ก็พอมีกำไรนะครับเอ้าป้ายป้ายป้ายแยกย้ายกันครับผม